สวัสดีครับพบกับผมแอดมินก๊อฟนะครับจากเว็บน้องไอทีดอทคอมนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะครับอัปเกรดตัว Windows เจ็ด Windows แปด แปดจุดหนึ่ง นะครับให้เป็น Windows สิบ นะครับโดยเป็นการสอนติดตั้งตัว Windows สิบ เนี่ยแบบ Clean แบบ Clean Install นะครับก็คือเป็นแบบคือเหมือนล้างไดรเวอร์ล้างโปรแกรมอะไรหมดเลยนะครับก็คือเป็นแบบ Clean นะครับ ตรงนี้นะฮะเราสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือ ยู เอส บี Flash Drive นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะสอนแบบให้ติดตั้งลงใน Flash Drive ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยอัปเกรดนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง backup ข้อมูลก่อนนะครับ backup ข้อมูลใน Drive C ของเรานะครับ ที่จำเป็นนะฮะเช่น Desktop Document Download Music Picture อะไรของเรานะฮะที่อยู่ใน Drive C นะครับ หรือมีข้อมูลอื่นๆก็เก็บไว้นะครับ โดยย้ายไปไว้ที่ Drive D นะครับ โดยย้ายไปไว้ที่ Drive D นะฮะ หรือว่าฮาร์ดดิสก์ข้างนอกของเราก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับคนที่สะดวกนะครับ แล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือให้เราไปเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนภูมิภาคนะครับ เปลี่ยน local ของ System เนี่ยให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่งั้นหลังจากที่เราอัปเกรดเสร็จเนี่ย ตัว Windows ของเราจะเป็นภาษาไทยนะครับ เปลี่ยนตรงหน้านี้นะครับ ให้มาที่ Control Panel นะครับ แล้วก็มาที่นี่ฮะ Region นะครับ ก็คือเป็นภูมิภาคเนี่ยฮะ ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะฮะ จากนั้นมาที่แท็บ Admin นะครับ Administrator นะครับ ในส่วนข้างล่างเนี่ย ให้ change ตรง System Locale เนี่ยเป็นเอ่อ English ยู เอส นะครับ ตรงนี้นะฮะ ตามตัวอย่างของผมนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็ Restart เครื่องหนึ่งครั้งนะครับ พอ Restart เครื่องกลับมานะครับ ให้เรามาที่เว็บนี้นะครับ ที่ลิงก์นะครับ เพื่อดาวน์โหลดตัว เพื่อดาวน์โหลดตัว media นะครับ ติดตั้งนะครับ ตรงนี้นะฮะ ดาวน์โหลดตัว Media creation tool ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกดาวน์โหลดมานะครับ พอดาวน์โหลดมาเสร็จนะครับ เราจะได้ไฟล์อย่างนี้นะครับ ให้เราเปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาเสร็จเราจะได้อย่างนี้นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับ มีแบบไว้ให้นะครับ ตรงนี้นะครับที่หน้า licensing นะครับ พอเราเปิดไอ้ media file ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย ให้เราคลิกนะครับ เปิดขึ้นมา แล้วก็กด accept นะครับ ตรงนี้นะฮะ กด accept เสร็จนะครับ ตรงนี้ให้เราเสียบ ยู เอส บี เข้ามาที่เครื่องเราได้เลยนะครับ เสียบ ยู เอส บี ของเรานะครับ ขนาดสี่จิกขึ้นไปนะครับ แนะนำแปดจิกนะครับ ขนาดสี่จิกนะฮะ หรือว่าแปดจิกนะครับ แนะนำนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราจะเห็นตรงนี้นะครับ ปกติเนี่ยเราสามารถเลือกที่จะอัปเกรด This พี ซี Now ได้เลยนะครับ แต่ตรงนี้ผมจะสอนแบบ Create นะครับ เป็น Install Media นะครับ ก็คือ boot ลง ไอทำเป็น ยู เอส บี boot ก่อนนะครับ เลือกตรงนี้นะครับ Create Install นะครับ Next ตรงนี้นะครับ ตรงตรงนี้ ให้เราเลือกเป็นเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันที่ตรงกับเครื่องของเรานะครับ เวอร์ชันที่ตรงกับเครื่องของเรานะครับ ถ้าใครใช้ปกปกติตรงเนี้ยมันจะ select ให้อัตโนมัตินะครับ โดยเป็น match กับเครื่องของเราที่ใช้งานอยู่นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องตั้งค่าอะไรก็ได้นะครับ ยกเว้นนะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นสำหรับใครที่ต้องการเป็น สามสิบสอง บิต หรือ หกสิบสี่ บิตนะครับ หรือว่าเลือกทั้งสองอันก็ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ เลือกทั้งสองอัน แล้วก็คลิก next นะครับ เลือกตรงนี้ทั้งสองอันนะฮะ แนะนำเลือกไปเลย ให้มีทั้ง สามสิบสอง บิต แล้วก็ หกสิบสี่ บิตนะครับ เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม next นะครับ ตรงนี้เลือก ยู เอส บี Flash Drive นะครับ สังเกตเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราเลือกทั้งสองอันเนี่ยไซส์มันเนี่ยมันจะหกจิกนะครับ มันจะดาวน์โหลดนานนะครับ หรือว่าใครอินเทอร์เน็ตไม่แรงนะครับ กลับมานะครับ เลือกเป็นอันเดียวนะครับ อันใดอันหนึ่งนะครับ ของผมก็เลือกเป็นสามสิบสองบิตนะครับ แล้วก็ next มานะฮะ จะเห็นว่ามันจะเหลือแค่สามจิกนะครับ การดาวน์โหลดเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ หกสิบสี่ หกสิบสี่ บิตเท่าไหร่นะครับ ดูนะครับ yes นะครับ หกสิบสี่ บิตก็สามจิกเช่นเดียวกันนะครับ ผมเลือกเป็น สามสิบสอง บิตนะครับ อ่า โอเค ยู เอส บี ของเราเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คลิก next ครับ ตรงนี้เราจะเห็น ยู เอส บี ของเรานะครับ ยู เอส บี ของเราที่เสียบไว้นะฮะ คลิกปุ่ม next ไปเลยนะครับ ตรงนี้รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ รอให้มันดาวน์โหลดจนเสร็จเรียบร้อยครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิก next next แล้วก็ finish ได้เลยนะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ ตัวแฟลชไดรฟ์ของเราเนี่ยจะมีข้อมูลอย่างนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ให้เราคลิกมันจะมีไฟล์ setup dot exe อยู่นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ไฟล์ setup ได้เลยนะครับ แล้วก็คลิก yes อย่างนี้นะครับ พอคลิก setup ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ตัว Windows จะโหลดสักครู่นะครับ ตรงนี้ให้เรารอนะฮะ พอเสร็จแล้วมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เราคลิก ติ๊กถูกตรง ครับผมให้เราเลือกที่ I want to have make นะครับ install นะครับ ก็คือยืนยันนะครับ ด้านบนก็เลือกเป็นเอ่อ install up update นะครับ แล้วก็เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ปุ่ม next นะครับ ตรงนี้มันจะเช็คสักครู่นะครับ ให้เรารอสักครู่นะฮะ เมื่อเช็คไฟล์อัปเดตทุกอย่างครบนะครับ มันก็จะมาเช็ค พี ซี ของเรานะครับ ตรงนี้ใช้เวลาสักครู่นะฮะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ licensing นะครับ ตรงนี้ก็จะ ให้เรากดปุ่ม accept นะครับ ตรงนี้นะครับ ขึ้นหน้าอย่างนี้เราก็กดปุ่ม accept ไปนะครับ ตรงนี้ก็ checking for update นะครับ สักครู่นะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะฮะ ตรงนี้ก็พร้อมติดตั้งนะครับ มาถึงหน้านี้ก็พร้อมติดตั้งนะครับให้เราคลิกนะครับ เราจะติดตั้งแบบ Clean Install นะครับ ถ้าเกิดเรา install ไปเลยเนี่ย มันจะไม่ใช่แบบ Clean นะครับ ให้เราคลิกที่ตรงนี้นะครับ เอ่อ choose with do keep นะครับ to keep อะไรเนี่ยฮะ change change นะฮะ change คลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกตรงนี้เป็นลิงก์นะครับ หลังจากคลิก change เข้ามานะครับ เราจะได้ตัวเลือก สาม ตัวนะครับ ตรงนี้เราจะทำเป็นการเอ่อ clean install นะครับ ก็คือให้เราเลือกที่ อันที่ สอง หรือว่าอันที่ สาม ก็ได้นะครับ อันที่อันบนเนี่ยก็จะคือเก็บ personal file ก็คือพวกเอ่อ desktop download document อะไรของเราไว้ครับ แล้วก็แอปต่างๆนะครับ ที่เราติดตั้งไว้นะครับ อันที่ สอง ก็คือเก็บเฉพาะไฟล์โปรไฟล์ของเรานะครับ พวก desktop document อะไรอย่างนี้ไว้นะครับ เลือกอันที่ สอง ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการ install แบบ clean เหมือนกันนะครับ แต่แนะนำนะครับให้ backup ไว้นะครับ backup ใน drive C ของเราไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ แล้วก็เลือกเป็น nothing นะครับ nothing ก็คือดาวน์โหลด ให้ติดตั้งหมดทั้งหมดเลยนะครับ ให้ delete ทั้งหมดทั้งแอป แล้วก็ personal file นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่ม next นะครับ ตรงนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่นานนะฮะตรงนี้ เมื่อเสร็จแล้วพร้อมติดตั้งนะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่ม install ได้เลยนะครับ เมื่อทุกอย่างตั้งค่าเรียบร้อยนะฮะ คลิกปุ่ม install ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการติดตั้งตัว Windows สิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ให้เรารอนะครับ รอให้ตัว Windows เนี่ยครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็น process ในการอัปเกรดนะครับของตัว Windows นะครับ หลังจาก Restart มานะครับ ตัว Windows ก็จะเข้าสู่หน้าตาเอ่อเป็นการ install Windows นะครับ ตรงนี้ให้เรารอนะครับ ตรงด้านล่างเนี่ยจะมีเอ่อ ให้ครบ สาม ขั้นตอนตรงนี้นะครับ ก็จะรออาจตรงนี้ขั้นตอนตรงนี้อาจจะรอนานหน่อยนะครับ ก็ ก็รอให้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผม มาถึงหน้านี้นะครับ หน้านี้แนะนำนะครับให้ตั้งค่า ในส่วนของโซน Time Zone อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้อย่างอื่นค่อยไปตั้งค่าทีหลังนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่ม next นะครับ แล้วก็ตรงหน้านี้นะครับ คลิกที่ use express setting เลยนะครับ ตรงหน้านี้นะครับให้เราเลือกเป็น I owner it นะครับ เลือกเป็น I owner it แล้วก็คลิกที่ปุ่ม next เลยนะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็นข้าม step ไปนะครับ skip step นะครับ ตรงนี้ก็กำหนด username นะครับกำหนด user username ใหม่นะครับ เพราะว่าเราตรงนี้เราเป็นการ ติดตั้งแบบ Clean Install นะครับ ก็คือเป็นแบบ ไม่เก็บ โปรไฟล์แล้วก็แอปพลิเคชันไว้นะครับ มันก็จะให้สร้างเรา มันก็จะให้เราสร้าง Account ใหม่นะครับ แล้วก็สร้าง Account ใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นกำหนด User นะครับ แล้วก็ Password เนี่ยแล้วแต่นะครับว่าเราจะกำหนดหรือไม่นะครับ แล้วก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้ก็ใส่ Password สองช่องนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคำใบ้นะครับ ตัวอย่างนี้ผมไม่ใส่นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่ม next ครับ คลิกที่ปุ่ม next ไปได้เลยครับ เมื่อกำหนดเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็จะได้ Windows สิบ เรียบร้อยนะครับ เป็นอันการติดตั้งเป็นอัน การติดตั้ง Windows สิบ แบบ Clean Install เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ใช้งานตัว Windows สิบ ของเราได้นะครับ ตามตามสะดวกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆที่เกี่ยวกับ Windows นะฮะหรือว่า Microsoft Office นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปครับผม สวัสดีครับผม